ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ ภายหลังจากที่ลมพัดในตอนหัวค่ำเมื่อวานวันที่ ยี่สิบหก มกรานั้น ปรากฏว่า เช้านี้นี่ใบทุเรียนร่วงเฉาเยอะนะครับ เมื่อวานมันลมพัดกระโชกตลอดทั้งคืนนะครับ อากาศหนาวก็ตอนเช้าก็ สิบหก องศานะครับ ที่จังหวัดบึงกาฬ คราวนี้เราก็จะมาดูวิธีการช่วยทุเรียนหลังจากที่ลมหนาวพัดทั้งคืนนะครับ เช้ามาวันนี้เราก็เลยสปริงเกอร์น้ำให้กับทุเรียน ชดเชยให้เดี๋ยวอากาศตอนสายๆมีแดดก็คงจะ ดูดน้ำลำเลียงขึ้นไปนะครับ จากการที่ ผ่านลมหนาวมาหลายละลอกนะครับ รู้สึกว่าละลอกนี้น่าจะเป็นละลอกที่ลมหนาวเข้ามาซ้ำ สำหรับต้นทุเรียนได้ทำให้เกิดการชะงักพอสมควรนะครับ แต่ว่าดีที่สุดก็คือเราให้น้ำชดเชยไปนะครับ เนี่ยสำหรับต้นทุเรียนเหล่านี้เราก็พยายาม ปล่อยหญ้าคลุมดินห่มดินไว้ เพื่อเป็นการประคองระบบรากและก็ชดเชยการคายน้ำ ตื่นเช้ามาวันนี้รู้สึกแปลกๆก็ตรงที่ว่าหลังจากที่ลมหนาวพัดมาเมื่อคืนนี้ มองขึ้นไปดูบนท้องฟ้านี่จะมีลักษณะดำๆคล้ายๆกับว่านี่ ก้อนเมฆนะครับ เป็นสัญญาณทำให้เรารู้ว่าความชื้นจาก ฝั่งทะเลทางลมด้านทิศตะวันตกน่าจะ เริ่มก่อตัวขึ้นบ้างแล้ว จะไม่เหมือนเมื่อก่อนนะครับ ในเดือนธันวากับมกรานั้นเป็นสภาพที่ ความชื้นสัมผัสบนอากาศแห้งมาก ตัวนั้นแหละก็คือตัวหนึ่งเร่งกระตุ้นให้ ทุเรียนของเรานั้นคายน้ำไปอย่างรวดเร็ว ใบทุเรียนก็ดูไม่สดใส ปีนี้สาหัสมากครับสำหรับอากาศหนาว ต้นทุเรียนดูไม่สดใส อยู่ในลักษณะคล้ายๆกับประคองตัวไปก่อน เราก็พยายามให้น้ำชดเชยเอานะครับ ต้นนี้ก็หมดสิทธิ์ที่จะเอาดอกแล้วนะครับ เพราะว่าใบเหลือน้อยมาก เราก็จะไม่เอาดอก เราจะเร่ง กระตุ้นระบบรากเพื่อที่จะเอารากชุดใหม่ และก็เอาใบชุดใหม่ต่อไป สองต้นนี้ หมดสิทธิ์เอาดอกแล้วนะครับ ส่วนต้นนั้นก็มีดอกมาหนึ่งรุ่น เราก็สปริงเกอร์น้ำให้ในตอนเช้าวันนี้ อากาศอุณหภูมิในตอนเช้าวันนี้อยู่ที่ สิบหก องศานะครับ น่าจะดีกว่าในช่วงวันที่ สิบหก สิบเจ็ด มกราอุณหภูมิอยู่ที่ สิบสอง กับ เก้า นี่โอ้ดอกทุเรียนร่วงเลยครับ งวดนี้ มาเดินดูตอนเช้ายังไม่มีร่วงครับ แล้วก็อากาศอยู่ที่ สิบหก นี่ก็พออุ่นใจได้ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันเท่านี้พบกันใหม่ สวัสดีครับ